ซ้อนสามแล้วฝั่งนี้ C3 B5 แล้วก็หางเปล่า C3 ป่ะเนี่ย เต็มแล้วฝั่งนู้นน่ะเต็มเลนเลย สามเลนเต็มหมดเลย ไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนแล้วแถว โอ้ ติดไม่มี วันวะวันโล่งเลยเนาะ โอ้ตาย เห็นติดแล้วโอ้โห ท้อเห็นแล้วท้อเลยรถติดทุกวันนี้จริงๆท้อมากเลยเห็น ขับรถเข้ามาในท่านี่ จน บางครั้งก็คิดไปคิดมาก็อยากเลิกขับเหมือนกันนะไอ้วิ่งตู้เนี่ยอยากไปหาวิ่งรถพ่วง คุมผ้าใบก็ไม่ไหวเหนื่อยเคยไปวิ่งแล้วเหนื่อยมากคุมผ้าใบ ลำบากหน้าฝน หน้าฝนโคตรลำบากเลยจริงๆ